สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ในคลิปนี้แอดจะมาให้ข้อคิดเตือนใจเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องรักๆใคร่ๆเกิดขึ้นได้กับทุกคน ขอเพียงกระทำให้ถูกจารีตคบหากันในกรอบของสังคม เมื่อถึงเวลาทำตามประเพณี นั่นคือแต่งงานมีเหย้ามีเรือน รวมทั้งไม่แย่งชิงคู่ครองของผู้อื่น นี่สิถึงจะเรียกว่าอยู่ในครรลองของผู้ดี อันว่าผู้ดีไม่ได้หมายแค่ว่าร่ำรวยเงินทอง ได้รับการยกย่องสรรเสริญจากผู้คนในสังคม ผู้ดีในที่นี้ต้องรู้แก่ใจของตนเอง ต้องไม่แย่งชิงของใคร หากวันใดเป็นผู้ไม่ดี ความเดือดร้อนจะตามมาดังเช่นในเรื่องนี้ค่ะ ศรีนวลเธออายุสามสิบปี อาศัยอยู่กับแม่แก่ๆสองคน พี่น้องคนอื่นได้แต่งงานแยกครอบครัวกันไปหมดแล้ว เธอไม่มีหนุ่มมาชอบมาจีบเลย ทั้งที่หน้าตาก็พอไปวัดไปวากับพี่น้องผู้หญิงทุกคนได้ อาจจะด้วยเชื่อฟังคำแม่ที่ให้ทำตัวเรียบร้อย ห้ามเที่ยวเตะห้ามคบเป็นแฟนกับผู้ชาย จนนานวันเข้าอายุที่ร่วงเลยวัยสาวสะพรั่ง ไม่เห็นมีชายหนุ่มหน้าไหนมาคบหา เห็นทีจะได้ขึ้นคานทองเป็นแน่แท้ ในวันหนึ่งมีหนุ่มใหญ่ขับรถผ่านหน้าบ้าน เขาชื่อเชิด อายุสี่สิบปี อาศัยอยู่ต่างหมู่บ้าน มีญาติคือน้าผู้หญิงที่เพิ่งย้ายมาปลูกบ้านใกล้กับบ้านของศรีนวล จึงได้มาเยี่ยมเยียนบ่อยครั้ง แต่ไม่เคยได้ทักทายกับศรีนวล เมื่อถึงเวลาเขาจะมาศรีนวลมักไปรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน ทำเป็นมีธุระตรงนั้น จนฝ่ายชายเข้ามาทักทายก่อน เขาเป็นคนหน้าตาผิวพรรณดี รูปร่างสูงโปร่ง พูดจาก็เพราะ ศรีนวลก็ตอบรับไมตรี พูดจาดีด้วย นับแต่นั้นมา เขาก็ชอบเข้ามาทักทายเธอก่อน และเธอได้ชักชวนเข้ามาดื่มน้ำพูดคุยในบ้านเป็นที่สนิทสนม ต่อมาพี่เชิดได้เปลี่ยนจากมาเยี่ยมนะ ตรงดิ่งไปที่บ้านของศรีนวลแทบจะทุกวันเลย จนวันหนึ่งได้ออกปากขอคบหาด้วย หรือก็คือขอเป็นแฟนนั่นเอง เรื่องนี้นาเดือนคนข้างบ้านเห็นจะอยู่เฉยไม่ได้ ได้เข้ามาบอกกล่าวศรีนวลในสิ่งที่ควรรู้ก่อนจะทำอะไรผิดพลาดไป นวล น้าขอบอกทีเดียวนะ เชิดมีลูกมีเมียแล้ว ขอให้เลิกคบ จะได้ไม่เปลืองตัว น้าเดือนเป็นญาติของพี่เชิด ย่อมไม่พูดจาให้ร้าย เรื่องนี้ทำเอาศรีนวลตะลึงงัน ไม่ ฉันไม่เชื่อ พี่เชิดเขาบอกกับฉันเอง เขายังโสด สีนวลโวยวาย ด้วยรับความจริงไม่ได้ พี่เชิดคือตั๋วใบสุดท้าย ขบวนรถไฟสละโสด หาไม่ก็ต้องขึ้นคานตลอดไป อืม เธอโดนผู้ชายหลอกแล้ว เขาอายุปูนนี้ จะมีเมียก็ไม่แปลกหรอกน้าเดือนรู้สึกหนักใจเอามาก ใจหนึ่งก็นึกสงสารลูกผู้หญิงเหมือนกัน ไม่อยากให้ถูกหลอก หลานชายก็ทำเกินไป แม้จะมีคนมาบอก เรื่องที่ฝ่ายชายมีพันธะอยู่แล้ว สีนวลยังตัดสินใจไม่ได้ เรื่องนี้น้าเดือนนำความไปบอกถึงหูของแม่ จึงได้สั่งให้เลิกคบหาทันที ฉันสั่งแกเด็ดขาดเลยนะนางนวล ห้ามคบหากับผู้ชายที่มีเมียแล้ว เรื่องนี้ถ้าชาวบ้านรู้เข้า รู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่น ไม่รู้ละแม่ ฉันจะต้องไปดูให้เห็นกับตาก่อน ถ้าไม่เห็นเมียของพี่เชิด ฉันไม่เชื่อหรอก สีนวลเถียงทั้งน้ำตา ด้วยรักผูกพันกับพี่เชิดมาก เกินกว่าจะตัดใจได้ นางลูกคนนี้ อยากโดนไม้เรียวหรือไง ญาติเข้ามาบอกทั้งคน ยังไม่เชื่ออีก ขอโอกาสฉันนะแม่ ฉันอยากรู้ความจริงด้วยตัวของฉันเอง เรื่องนี้น้าเดือนรับอาสา พาสีนวลไปดูบ้านของพี่เชิด ให้เห็นกับตา จะได้เถียงไม่ออกกันเลยทีเดียว อาศัยช่วงที่เชิดออกไปทำงาน คนที่อยู่ในบ้านเป็นผู้หญิงวัยสี่สิบกลางๆ ร่างผอมเหมือนคนอมโรค สีนวลยังอดแปลกใจ คนนี้เหรอเมียพี่เชิด ดูไม่มีแววว่าจะสวยเลย แต่บ้านนี้เจ้าของบ้านดูมีฐานะ นาเดือนบอก คู่นี้แต่งงานกันตามความเห็นชอบของผู้ใหญ่ มีความเหมาะสมกันตามฐานะ ไม่ใช่รูปร่างหน้าตาสวยไม่สวย มันไม่สำคัญหรอก สีนวลพกพาความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจกลับมา ใช่สิ บ้านเธอฐานะยากจน จะมีผู้ชายสักกี่คนมาสนใจ ถ้าไม่ใช่พี่เชิด จนมีอาการซึมเศร้าไปหลายวัน รู้สึกแย่ที่ถูกหลอก แม้ความจริงจะถูกเปิดเผย พี่เชิดมีเมียมีลูกอยู่ก่อนแล้ว เขากลับเรียกร้องความเห็นใจ ปากบอกเบื่อหน่ายเมียที่บ้านมาก เพราะนับวันจะขี้เกียจ งานในบ้านอะไรก็ไม่ยอมทำ เอาแต่บ่นปวดหัวตัวร้อนทำไม่ไหว ชอบเกี่ยงนอนให้ผัวทำอยู่เรื่อย ผัวกลับมาจากทำงานนอกบ้านมาเหนื่อยๆยังต้องมาทำงานบ้านอีก เมียอยู่บ้านเฉยๆ ลูกก็เอาไปฝากคนให้เลี้ยง สู้สีนวลไม่ได้ ขยันทำงานตลอดเวลา ไม่เคยเห็นอยู่นิ่งๆเลย พี่แกคิดว่าถ้าได้เมียอย่างนี้คงจะสบายไปทั้งชาติ น้ำคำเยินยอของเขาทำให้ศรีนวลเปลี่ยนท่าทีอีกครั้ง ครั้งนี้กลับเฉยเมยต่อคำเตือน ยังคงคบหาอย่างสนิทชิดเชื้อกับผู้ชายที่มีพันธะครอบครัวต่อไป จนความสัมพันธ์เลยเถิดในเวลาต่อมา ทั้งสองคนรักรอบได้เสียกัน ศรีนวลได้ตกเป็นเมียลับๆของพี่เชิด เรื่องนี้รู้ถึงหูแม่ในไม่ช้า เพราะน้าเดือนคอยจับตาดูตลอด น้าเดือนเป็นคนมาบอกเอง ให้ลูกสาวของแม่หยุดความสัมพันธ์ที่เสื่อมทรามนี้ วันนั้นบ้านแทบแตก แม่เอะอะโวยวายให้ลูกสาวเลิกยุ่งกับผู้ชายคนนี้เสีย ศรีนวลจึงยอมบอกความจริง เรื่องที่ตั้งท้องอ่อนกับพี่เชิดแล้วทำเอาแม่แทบเป็นลมล้มพับ เรื่องนี้ต้องรู้กันไม่กี่คน แม่กำชับกับน้าเดือนคนข้างบ้าน จะต้องไม่ให้คนนอกมารู้เห็นเรื่องน่าอับอายนี้ ต่อมาพี่เชิดได้จัดผู้ใหญ่มาสู่ขอศรีนวลตามประเพณี โดยไม่สนใจใยดีความรู้สึกของเมียแกเลย แกย้ายมาอยู่ในบ้านนี้กับศรีนวลทั้งที่ยังไม่ได้เลิกรากับเมียเก่าอย่างเด็ดขาด เรื่องนี้เป็นที่โจษจันของชาวบ้านไปต่างๆนานา ถึงความไม่เหมาะไม่ควร ขอเล่าที่มาของเมียเก่าของพี่เชิด ที่ศรีนวลไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเลย วันหนึ่งได้พูดคุยกับคนในหมู่บ้านนั้นโดยบังเอิญ เขาได้เล่าไปในทางไม่ดี ว่าเมียของพี่เชิดคนนี้เป็นผีกะตัวยงเลย ศรีนวลได้ยินเข้าอดสะท้าน หรือนี่จะเป็นสาเหตุให้ผัวหาทางตีจาก เรื่องนี้ไม่มีใครร่วงรู้ได้นอกจากเจ้าตัวเอง และพี่เชิดก็ไม่ยอมเอ่ยถึงเมียเก่า ศรีนวลพออยู่กินกับพี่เชิดมาหลายปีดีดัก มีลูกด้วยกันสามคน ส่วนเมียเก่าของพี่เชิดไม่เคยตามมาราวี หรือไม่สู้คนกันแน่ ดูหน้าตาก็รู้ไม่สู้คน ศรีนวลนึกย่ามใจที่แย่งสามีของเขามาได้ วันหนึ่งข่าวเรื่องเมียเก่าของพี่เชิดได้มาถึงหู ได้ยินว่าป่วยกระเสาะกระแสมาหลายปี คราวนี้เห็นทีจะไม่รอด พี่เชิดตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับศรีนวลไม่เคยกลับไปเยี่ยมเมียเก่าอีกเลย จำต้องกลับไปดูใจ ไหนจะเรื่องทรัพย์สินที่ลูกๆที่เกิดด้วยกัน จะต้องได้ครอบครอง ด้วยไม่อยากให้ญาติฝ่ายเมียเก่าเข้ามายุ่งย่าม ศรีนวลจะขอติดตามไปด้วย แต่ถูกขัดไว้เสียก่อน ในคืนนั้นเอง ศรีนวลได้นอนหลับแล้วฝันไปว่า มีร่างเงาสีดำมายืนอยู่หน้าบ้าน เธอยืนมองจากบนระเบียง ร่างลึกลับน่ากลัวนั้นได้ชี้หน้าขึ้นมาต่อว่าด้วยน้ำเสียงแหบห้าวมึงได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากกูไปแล้ว แต่ยังเหลืออีกอย่างหนึ่ง จงจำเอาไว้ ขออย่าได้มาเหยียบถิ่นกูถ้าไม่เชื่อจะได้สิ่งนั้นกลับไป สีนวลผวาตื่นขึ้นก็ภาพและเสียงมันสมจริงมากมันเหมือนถูกผีอำมากกว่าแต่แล้วเรื่องนี้ได้หลงลืมไปในเวลาไม่นาน ในเช้าวันใหม่ ข่าวเรื่องเมียเก่าของพี่เชิดได้เสียชีวิตได้มาถึงหูสามีต้องไปช่วยจัดงานศพให้สีนวลว่าจะไม่ไปแล้ว ได้ยินว่าสามีจะย้ายทรัพย์บางอย่างในบ้านเมียเก่าที่เป็นของลูกๆที่เกิดด้วยกันเพื่อนำกลับมารักษาไว้ที่บ้านเธอจึงขอติดตามไปด้วยได้เห็นบรรดาข้าวของมีค่าในบ้านเมียเก่าล้วนแต่สวยๆมีราคาทั้งนั้น โดยเฉพาะในห้องบูชาที่ไม่รู้เมียเก่าพี่เชิดบูชาอะไรในห้องนี้แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ต้องใส่ใจ ในเมื่อมีพานเงินขันเงินแจกันสวยๆมันล่อตาล่อใจยิ่งนัก สีนวลหยิบฉวยออกมาด้วยความกระหยิ่มย่องอยากได้อะไรจากเมียเก่าพี่เชิดก็ย่อมได้ ไหนๆแกก็ตายไปแล้วขอฉันเถอะนะ พรุ่งนี้ฉันจะมาขนเอาเครื่องเงินในห้องบูชานั้นอีกนับเป็นการกระทำที่รู้เท่าไม่ถึงการ หลายเดือนผ่านไปสีนวลรู้สึกแปลกๆกับตัวเองความรู้สึกกระหายมันมีตลอดเวลาอยากจะกินแต่ของสดเช่นเนื้อดิบๆอยากมากจนน้ำลายสอยิ่งนานความรู้สึกนี้ไม่หายไปกลับยิ่งเพิ่มพูน จนวันหนึ่งเธอได้ไปซื้อเนื้อมาทำลาบกินเองลาบดิบใส่เลือดสดๆกินจนปากแดงมันช่างสาสมใจนะทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยคิดจะแตะต้องอาหารจำพวกนี้ลาบดิบส่วนที่เหลือเธอนำมาผัดสุกไว้ให้สามีกับลูกๆกินเธอไม่นึกอยากกินบ่อยๆแทบทุกวัน จนภายหลังได้เปลี่ยนมากินเนื้อดิบๆโดยไม่ต้องปรุงอะไรทั้งสิ้นกับดื่มเลือดโดยไม่รู้สึกคาวเลยพออิ่มแล้วให้รู้สึกกังวลเรื่องนี้ต้องไม่ให้สามีกับลูกๆรู้ จึงต้องแอบทำกินเวลาอยู่คนเดียวเวลาผ่านไปหลายเดือนร่างกายที่เคยเปล่งปลั่งของสีนวลกลับซูบซีดผายผอมเหมือนคนอมโรคมีอาการอิดโรยง่ายอาการเหมือนที่เมียเก่าของพี่เชิดเคยเป็นลาบดิบเนื้อดิบๆ เหมือนจะไม่พอกับความกระหาย พอตกกลางคืน เธอไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองได้ไปไหนมาบ้าง พอกลับมาเสื้อผ้าถึงเลอะเทอะ มือเท้ามีกลิ่นสกปรก จนต้องรีบทำความสะอาด ไม่ให้ลูกผัวได้รู้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอแอบไปไหนมาในยามค่ำคืน ช่างไม่มีใครรู้ใครเห็นจริง แล้วคำพูดประโยคนึงในฝันได้ย้อนกลับเข้ามาในความคิด ทำเอาสีนวลผวา มึงได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากกูไปแล้ว แต่ยังเหลืออีกอย่างหนึ่ง จงจำเอาไว้ ขออย่าได้มาเหยียบถิ่นกู ถ้าไม่เชื่อจะได้สิ่งนั้นกลับไป หรือว่าเธอจะเป็นผีกะแทนเขาจริงๆ ผีกะมันมีจริงๆหรือ แล้วเธอจะทำอย่างไรดี เธอเฝ้าครุ่นคิดไม่รู้กี่ตลบ แต่ก็ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เสียที และเช่นเคยค่ะ หากชอบกดกดถูกใจ กดติดตาม และกดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ